สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ five thirday Channel นะครับ ผม five thirday ครับ วันนี้เรายังอยู่กับเกม FIFA Mobile สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้ผมจะเข้ามาเล่นโหมด Head to Head Alpha ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่ามีน้องๆหลายคนนะครับ ไม่สามารถที่จะเล่นในโหมดนี้ได้ ทางผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา เล่นให้ดูนะครับว่าโหมดนี้เนี่ยเขามีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ แล้วก็โหมดนี้ควรจะเล่นกันยังไงครับ วันนี้นะครับผมมาในแผน สามสี่สาม นะครับ Flat Overall แปดสิบสี่ นะครับ พบกับทีม Overall แปดสิบสาม ครับ ด้วยแผน สี่สามสาม Attack นะครับ วันนี้ผมมาในเสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีขาวนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ เริ่มเกมมาก็เปิดบอลมาทางซ้ายขวานะครับ ตรงนี้โดนสกัดออกไป ก็ในส่วนโหมดตรงนี้นะครับ มีน้องๆเล่นไม่ได้หลายคน เพราะว่าทาง อี เอ เขาแจ้งมาว่าตรงนี้เป็นบั๊กนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะยิงก่อนครับ ยิงติดโกครับ ทาง อี เอ เขาแจ้งว่าตรงนี้เป็นบั๊กของเกมนะครับ โอ้โห ยิงติดผู้รักษาประตู เตะมุมอีกรอบครับ การเตะมุมเนี่ย เราพยายามโยนเข้าไปหากองหลังเรานะครับ ยิ่งเป็นกองหลังอย่างโกดินเนี่ย จะมีในส่วนของตัว heading power อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาโหม่งเนี่ย จะโหม่งแรงกว่าปกติเลย เขาจะมีบูทของเขานะครับ จะเป็นในส่วนของ อ่า ลักษณะพิเศษของตัวกองหลังโกดินนะครับ นำไปก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตรงนี้เนี่ยน้องๆบางท่านเนี่ย เล่นไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นบั๊ก ทาง อี เอ เขากำลังพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเล่นกันได้ทุกคนนะครับ มาดูเกมต่อครับ ผมบุกมาทางฝั่งขวาครับ โยนเข้ากลางติดกองหลังสกัดออกมาได้ครับ จะได้บุกอีกครั้ง ลองยิงไกลดูครับ เคิร์ฟ โกรับได้ โกฝั่งตรงข้ามเป็นเตอร์สติเจนนะครับ วิธีการเล่นโหมดตัวโหมด Alpha Head to Head Alpha เนี่ยนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีทักษะในการเล่นหลายแบบนะครับ ก็คือตั้งแต่การบุกนะครับ การตั้งรับนะครับ แล้วก็การยิงฟรีคลิก แล้วก็การเตะมุมนะครับ ทุกๆอย่างเนี่ยจะต้องเหมือนกับเราเล่นเกมฟุตบอลเต็ม เก้าสิบ นาทีเลยนะครับ ตรงนี้พยายามผ่านกองหลังครับ แต่ว่าหมุนติดครับ ส่งออกทางซ้ายครับ โยนเข้ากลาง ติดกองหลังครับ โดนโต้กลับมาครับ สกัดได้ ก็วิธีการเข้าสกัดนะครับ ก็คือเราจะต้องพยายามที่จะดูจังหวะในการเข้าสกัดตัวนักฟุตบอลกองหน้าให้ดีๆนะครับ เราอย่าไปรีบแย่งบอลกลับมานะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเรารีบแย่งบอลกลับมา เขาจะสามารถใช้ skill ในการหลบกองหลังเราได้นะครับ ให้เรากะจังหวะดีๆ เวลาเราเล่นเนี่ยเราอย่า เอ่อ เราเรียกว่าอย่าไปใจร้อนนะครับ ให้ดูเกมก่อนนะครับ ว่าฝั่งตรงข้ามเขาเล่นแนวไหน อย่างบางคนเล่นต่อบอลเยอะๆ เราก็พยายามที่จะดักทางบอลนะครับ บางคนเน้นเลี้ยงนะครับ เราก็กะจังหวะในการเข้าสกัดให้ดีๆนะครับ โอ้ ตรงนี้มี แหลกนิดนึงนะครับ ก็คือดีเลย์นิดนึง แต่ตรงนี้เข้ามาในเกมนะครับ โอเค มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ ผมก็ยังบุกจากซ้ายไปขวาอยู่นะครับ ตรงนี้จะไม่มีการเปลี่ยนฝั่งนะครับ เนี่ยครับ พยายามหาจังหวะเข้าสกัดดีๆนะครับ บุกครับ หมุนตัว ติด เนี่ยครับ พยายามหาจังหวะเข้าสกัดดีๆ เนี่ยครับ คือเราอยากกดค้างนะครับ ก็คือพยายามหาจังหวะกดสกัด เป็นจังหวะที่เขาแบบ เอ่อ ไม่อยู่ใน ในจังหวะที่สามารถจะทำ skill move ได้นะครับ ตัว skill move ของแต่ละนักเตะแต่ละคนเนี่ย จะไม่สามารถ เอ่อ เราเรียกว่าจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกตัว skill move ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า skill move แบบไหนดี แล้วก็ skill move แบบไหนที่เหมาะสำหรับ สไตล์การเล่นแบบไหนนะครับ ตรงนี้หลุดมาครับ ชิปข้ามหัว อืม ติดครับ ได้เตะมุมครับ พยายามโยนเข้าไปที่กองหลังนะครับ แต่ตรงนี้ติดสกัดครับ สกัดได้ นะครับ พยายาม เข้าสกัดนะครับ เวลาเจอเกมสวนกลับนะครับ ตรงนี้เราเข้ามาตัดบอลได้ครับ โยนยาวมาฝั่งขวาครับ โยงเข้ากลาง แทงทะลุช่องติดกองหลัง ตัวเกมในส่วนของตัว Head to Head Alpha เนี่ยจะต้อง อ่าใช้ความเคยชินในการเล่นหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดคันบังคับอะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มส่งปุ่ม คันบังคับหรือว่าปุ่มยิงเนี่ยมันจะดีเลย์นิดๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องปรับ กันพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเข้ามาเล่นโหมดนี้กันบ่อยๆนะครับ ก็จะได้ฝึกฝีมือกันด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเปิด แพ็คเนี่ยเราจะได้อะไรเป็น beta pack กันนะครับ ในโหมดนี้ถ้าเราเล่นชนะเราจะได้นักเตะ elite หนึ่งตัวนะครับ ก็คือ random มาอยู่ที่ว่าเราจะได้เจอตัวไหนนะครับ ชนะไปครับ หนึ่งศูนย์ เปิดมาปุ๊บ เป็นโมดิตครับ ตำแหน่ง ซี เอ็ม ครับ Overall แปดสิบเก้า ว้าว เป็น boost short passing อะนะครับ โอ้ ได้ตัว แปดสิบเก้า เลยครับ แมตช์นี้นะครับ เรามาดูพลังกันนะครับ ก็จะอารมณ์นี้เป็น skill move จะเป็น roulette นะครับ ก็ค่อนข้างโชคดีเลยวันนี้นะครับ ก็หลักๆผมก็จะมาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ยังเล่นไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเข้ามาเล่นให้ดูก่อนนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนตัวเลยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เผื่อว่าผมมีข่าวสารหรือคลิปใหม่ๆเนี่ย ผมจะได้ลงนะครับ เมื่อท่านเนี่ย ได้ดูในส่วนของคลิปผมแล้วท่านก็จะได้เอาไปต่อยอดกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ